นี่คือเอาด้านสีส้ม
ค่ะ
ลงอย่างนี้ แล้วก็ตั้งตัวปากกาขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เสียบเข้าไป
ค่ะ
เสียบแล้วหมุนไหม
ไม่ต้องหมุนค่ะก็มันก็จะโผล่ออกมา
ไม่ต้องหมุน มันจะมีโผล่ออกมา
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็จะแกะเข็มเนาะ
เข็มนี่คือต้องใช้อันใหม่เสมอใช่ไหม
คือเข็มจะใช้ได้ประมาณ สามถึงห้า ครั้งค่ะ ก็คือถ้าถ้าเริ่มเจ็บและฉีดแล้วเริ่มเจ็บเนี่ยให้เปลี่ยนได้เลย
ฉีดแล้วเริ่มเจ็บป่ะโดยประมาณก็สามถึงห้าครั้งอืมโอเคค่ะ
ใช่แต่ ใช่ เอาห้าก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ได้ แต่ถ้าฉีดแล้วพอเริ่มเจ็บแล้วก็ต้องหยุด
ใช่ถ้าสามแล้วเจ็บก็เปลี่ยนเลยก็ได้
อืม
เพราะว่ามันจะมีเหมือนสารหล่อลื่นตรงเข็มเนาะ
เออมันจะช่วย
ค่ะก็คือ
มันจะช่วยอยู่อืม
ช่วยให้ไม่เจ็บ
โอเค
ใช่ เพราะว่าถ้าเจ็บก็แสดงว่าสารมันหมดแล้วอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนได้
อือฮึ
อันนี้ข้างในมันจะเป็นเข็มนะคะ
อืม
ก็คือแกะนะ แล้วก็หมุน
ที่แกะฝาเสร็จแล้วก็
ใช่
อ๋อเอาเข็มจิ้มไปหมุน
หมุน ใช่ ค่ะ หมุนตรงนี้ที่เราอันนี้ลงมา
หมุน อ๋อ โอเค
มันจะมีล็อกของมันอยู่ ค่ะ ก็จะแน่น
ปึ๊บ โอเค พอแน่นเรียบร้อยแล้วปุ๊บ พี่ก็ปิดตามปกติแบบนี้
ใช่ ก็จะล็อก
อัน อันนี้ก็แค่นี้ เสียบแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า โอเค แต่ทีนี้ในนี้บอกว่า สิบ unit ก่อนอาหารเช้าและ สี่ unit มันดูยังไงว่าเป็น สิบ unit สี่ unit
ค่ะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราพอเราต่อเข็มเสร็จเนาะ เราก็จะมาหมุนตรงนี้ หมุน
หมุน
ตอนเช้าเขาให้ก่อนอาหารสิบก็หมุนไปเลขสิบ
สิบ อ๋อ ก็แค่หมุนมาสิบ
นี่นะคะ ใช่ หมุนเฉยๆค่ะไม่มีอะไร
อ่าโอเคหมุน
ก็คือดูดีๆนะว่าเลขสิบ
อืม
คราวนี้ก็คือพร้อมฉีดละ แล้วก็
อืม
ตัวอันนี้คือหมายถึงท้องเราเนาะ ก็คือเราจะฉีดบริเวณท้องหรือว่าต้นแขนต้นขาแต่แนะนำที่ท้องดีกว่า
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันจะมีไขมันเยอะมันจะไม่เจ็บ
ท้อง อืม
เนาะ ก็คืออันนี้เหมือนพุงเรา ก็คือบีบบีบท้องขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
อืม
ค่ะ อันนี้สมมติว่าบีบแล้ว
บีบขึ้นมามีเป็นก้อนหน่อยนึง
ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเจ็บเนาะ
อืม
แล้วก็เอาสำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดที่ท้องนะ ไม่ใช่เช็ดที่เข็มนะเช็ดที่ท้องก่อนก็คือเช็ดเป็นวนก้นหอย
อืมอืม
เช็ดออกรอบเดียวแล้วทิ้ง
อืม รอบเดียวทิ้ง
ค่ะ ไม่ไม่ไม่วนกลับไปกลับมานะ วนแล้วออกเลย
ใช่คือวนปุ๊บเรียบรอบเดียวพอจบ
ใช่เพื่อทำความสะอาด คราวนี้เราก็จะฉีดละ ก็คือ อันนี้เป็นพลาสติกเฉยๆ
เปิดเข็มปกติ
ค่ะ อันนี้คือเข็มเนาะ เวลาเปิดก็ระวังนิดนึง
ดึงปกตินะ
ใช่ ดึงปกติ
แต่ก็ระวังนิดนึงเนาะโอเค
ค่ะ อันนี้เราปรับแล้วเนาะสิบ คราวนี้ตอนปักก็คือปักลงไปตรงๆเลย
ได้อันเมื่อกี้เราปรับสิบแล้ว
เก้าสิบ องศา
ตรงๆอย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็กด
กด ปุ๊บ
ค่ะ ค้างไว้ สิบ วิ นับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบวิ
ค่ะ แล้วก็ดึงออกตรงๆ ห้ามดึงเฉียงนะ ไม่งั้นเลือดออก
ดึง ดึงตรงเท่านั้น
ดึงตรงๆเลยค่ะ
เท่านั้น
ใช่ ไม่งั้นมันจะเจ็บ แล้วก็ปิดระวัง
เออ แล้วก็เอาตัวนี้ปิด แต่ก็ระวังเข็มนิดนึง
ค่ะ
โหปิดยากอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ มันจะมีล็อกมันอยู่
อ๋อโอเค
ค่ะ เรียบร้อย คราวนี้ อันนี้ไม่ต้องใส่ละก็คือปิดปักปากกาเลย
ปิดปากกาเลย ท
ค่ะ อันนี้ก็คือ
ีนี้ ยาที่เปิดเรียบร้อยแล้ว
คือยาที่เปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาไว้ข้างนอก อุณห
ไว้ข้างนอก
ค่ะ อุณหภูมิห้องปกติไม่ร้อนไม่เย็น ไม่ตากแดด
อืม จ้ะ
ค่ะ ก็คือวางปกติเลย แต่ว่าตัวเนี้ยให้แช่ตู้เย็น
ครึ่งหนึ่ง คือไอตัวอีกครึ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้แกะให้แช่ตู้เย็น
ค่ะใช่
ตัวนี้นะ แค่นี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวพอเริ่มวนลูปใหม่ก็บิดไปที่หมายเลขสี่
ค่ะ ถูก เพราะว่าถ้าเกิดเรากดไปแล้วมันจะกลับมาเป็นที่ศูนย์เหมือนเดิม
รีเซ็ตเป็นศูนย์เหมือนเดิม
ค่ะ
อ๋อ โอเคเข้าใจอยู่
ใช่ เรียบร้อย